รีวิวครับวันนี้อยู่กันที่อำเภอขุขันธ์นะครับผมศรีสะเกษ คันนี้ก็เป็นคันที่เจ็ดแล้วนะครับผมอยู่โซนขุขันธ์ไพบึงวันนี้ นะครับ กับ แอล ห้าสิบ นะครับผมวันนี้มากับทีมงานคันนี้จะเป็นคันที่สามในทีมนะทีมงานด้วยกัน อีกสองคันเราติดไปแล้วนะครับ ก็เป็นสเต็ปโข่งซิ่งนะครับผม ก็เดิมๆลูกค้า เคยใส่ท่อลั่นมาแล้วนะ ถ้าใครเคยใส่ท่อลั่นมาแล้วต้องใส่โบตัวนี้นะครับเพราะว่าเสียงมันจะห้าวๆเหมือนกัน แต่ถ้าใส่ท่อลั่นแล้วเปลี่ยนเป็นโบ วี จี เอส พวกนี้นะฮะบางคนว่าโอ้โหรถไม่แรงเลยเพราะว่าเสียงมันไม่ห้าวนะครับผม ก็เป็นสเต็ปโข่งซิ่งครับผมสเต็ปโข่งซิ่งงานงานลุย นะครับ สเต็ปโข่งซิ่ง เสียงก็จะห้าวๆนิดหนึ่งนะครับผมไม่ห้าวนิดหนึ่งครับค่อนข้างห้าวเลยเสียงเสียงดุเสียงเสียงดุดุดีนะครับผมสำหรับคนชอบนะครับผม ก็สเปคเทอร์โบเป็นเทอร์โบใหม่นะครับผม เป็นเทอร์โบใหม่ ราคาก็แพงนิดหน่อยนะครับผม สำหรับสเต็ปนี้ก็อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมรวมส่งเป็นโบใหม่เป็นโบประกอบ เราประกอบให้แกนเทอร์โบอ้วนกว่าพวกโบถอดจากรถทั่วไปนะครับผมเพื่อความคงทนนะครับความคงทนและก็ใช้ยาวๆเพราะว่าสเต็ปนี้ส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้งานลุย คนลุยทั้งวันทำงานทั้งวันที่กลัวปัญหาเครื่องร้อนสเต็ปนี้ก็จบเลยครับผม แล้วก็จุดเด่นนะครับผม เทอร์โบตัวนี้ boost boost ไม่เยอะนะครับผม boost ขึ้นประมาณไม่เกินห้าปอนด์หรือสิบปอนด์นะครับผม เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ boost เยอะนะครับไม่เหมือนโบ วี จี เอส นะครับ โบ วี จี เอส ถ้าเป็นงานดันแบบนี้นะครับผม สิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์มีแน่นอนนะครับผมถ้าเป็นโบ วี จี เอส แต่ถ้าเป็นโบตัวนี้จะตรงข้ามกันเลยนะครับผมแรงแรงเหมือนกัน นี่นะครับผมถึงเรียกว่าเทคโนโลยีมันมาไกลแล้วนะครับผม เทอร์โบแรงไม่จำเป็นต้อง boost เยอะเสมอไปนะครับผมก็แรงได้ นะครับล้อฟรีๆขนาดนี้นะครับผม ก็แรงเหลือๆแหละผมว่าไม่รู้จะแรงไปยังไงอีกแล้ว นะครับ สำหรับคนที่เล่นตามเพื่อนนะครับผมพวกโบ วี จี เอส ว่า boost มาเร็ว อ่า boost มาเร็วเร็วแล้วถ้ามันแรงก็โอเคนะอันนี้ผม boost boost มาช้านะแต่ผมแรงได้อะ นี่ครับผม นี่ครับผม บูทน้อยแต่ก็แรงเหมือนโบบูทเยอะนะครับผม มันอยู่ที่สูตรครับผมสูตรว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับผมมันไม่จำเป็นว่าโบตัวนั้นโบตัวนี้นะครับผม เหมือนโบ วี จี เอส ของช่างนะช่างก็แก้โข่งให้นะครับผมแก้โข่งเรื่องเครื่องร้อนให้ด้วยเพราะว่า วี จี เอส นะครับจุดบอดมันก็คือปัญหาเครื่องร้อนแต่ถ้าเราแก้โข่งจบได้ มันก็ไม่มีปัญหาเสียงอยู่ไกลๆครับผม มันก็จะเสียงดุๆหน่อย วิดหวานนะครับผม ก็สำหรับคนที่เคยใส่ท่อลั่นนะครับผม ก็สเต็ปนี้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเสียงมันห้าวดีมันถูกใจนะครับผม ถ้าใครเคยใส่ท่อเงียบติดโบตัวนี้ไปก็ หลายๆคนก็บอกว่าค่อนข้างเสียงดังไปหน่อยนะครับผม <laughs> ก็สำหรับงานลุยนะครับผม งานลุยชุดนี้ก็จบสำหรับใครที่กังวลเรื่องเสียง แรกๆเราใส่ไปก็เสียงค่อนข้างดังพอใช้ไปใช้มาหูเริ่มตึงนะครับเสียงก็จะเบาไปเอง ส่งงานนะครับผม แอล ห้าสิบ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์นะครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะครับโข่งซิ่ง อันนี้ได้เดินเบาด้วยนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม แอล ห้าสิบ เอส พี การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับผมซื้อไปติดตั้งเองได้ใครอยากให้ช่างไปก็มีค่าบริการนะครับผม รับประกันทั่วไทย ครับ